ครับสวัสดีครับสวัสดีเสาร์วันที่11เนาะ เสาร์วันที่11เลาะไปเลาะมาพี่น้อง
เฮ้ยเสาร์วันที่11จังได
11หรือ12
เมื่อวานวันเด็ก เมื่อวานวันเด็ก
มื้อนี้ 12
วันที่ 2 จ้า
โอ้ อ่ะขอโทษขออภัยพี่น้องลืมเว้นลืมมือ
ลืมมือลืมเว้นบ่แม่นลืมเว้นลืมมือเอาเลยนี่
<laughs> บ่ <laughs> เอา
การหนักเหรอ
<laughs> มันหนาวครับพี่น้องหนาวแห้ง
น้องหนาวหนาวหนาวค่ะออกมาสายเนี่ย
เอาสายคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
มา ขอบพักผ่อน
มาพอปลาขอนครับพี่น้อง ขอนบวกเดียว อ้าว โอ
อุ้ย้
ย
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ หลายเติบอยู่
ให้ขู่เจ้า คงไว้มองได สวัสดีพี่น้องยัง
ย่างเลย
เมืองพี่น้อง ปาดนี่ครับ ปลาเข็งเกือกขี้ต้มอีกแล้ว นี่
โอ้ยบ่ได้พอปลาข่อนโดนละ
เมียน ปาด มันเสานี่พี่น้องเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ วันนี้พาพี่น้องน้องทงน้องทานนะคะกินหาอยากคือเก่ามารอเบิ่งกบขามาทางโซนใหม่เพิ่น
เมียน
พอดีพี่น้องมาขอน้ำ
อ่ะ
บกใหม่
กำลังเจี๊ยะขี้ต้มแน่น้อยๆพี่น้อง
มา ตักน้ำข้างทางมาไว้นำแล้วล่ะ มาเคลียร์พ่อป้าจ้ะ
เมียน อุ้ยปลาเข็งโตกำลัง
อุ้ย แก่ก่อแขนเสือให้ในทางนี่เออดันขึ้นมา
ถอดเลย ฮะ โอ้
จับสองมือ เสียบ่เปื้อน โอ้โอ้โอ้ ป้าพี่น้อง
บ่พออาณาจักรกบคือเขาดอกพี่น้องเอ้ย
อาณาจักรกบบ่ทันเห็นอยู่
<laughs> นั่น
เดี๋ยวลุยขี้ตมแต่เช้าเลย มันก็สิเคลียร์เบิ่งต่อเลาะนี่แหละว่าสิมีอีกบ่นะหาเพิ่นเปิด
เมียน
เครื่องเพิ่นโปกไว้อยู่ดีว่านกบ่กินหมด
เฮ้ยมาเปิดพอเอาพอดี พี่น้องเพิ่นเอาไปก่อนห้อยเพิ่นเปิด
แม่นจ้ะ
ตอนกำลังมีน้ำ
ตอนน้ำหลายๆ
เมียน สีหนาวหอนวันที่13 14พุ่นละพี่น้อง
โอ้ยหนาว
อุณหภูมิจะลดลง
หนาวก็หนาวผู้ลูกผู้ง่าย
ถึง7องศาพุ่นเด้เพิ่นว่า
ปลาข่อนบวกนี่ โอ้ยเนาะ
นกเปิดกระตาดีดีเลยพี่น้อง
โอ้ยสักปากลงบ่ได้แนมเด้อ
คันว่าหอยนี่ หอยก็
แมงตาเต่าเนาะ
จกกินมืด
บ่ได้หาเอาแมงตาเต่าไปป่นเนาะมื้อนั้นขัวหอยผอมันเข้าไงแหม
นะ
แมงตาเต่ามันอยู่ในผงแหม เอ้ย
กำลังดูดเลย เปิดออกนี้นะ
พี่มันเบื่อนขึ้นมาพี่
เดี๋ยวทางใดก่อน
มันเบื่อนขึ้นมา ไว้ไว้ ใส่ มีอีกบ่ นั่นนั่นนั่นไหลลงมาละแขนเสือ
เหมือนยัง ฮะ
ยังหาอีกโอ้นี่
ดี
แขนเสือ
หมดยัง บ่เอานะตับเต่า
บ่มันตัวเดียวเนาะ
เอาเศร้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 า พี่มาเคลียร์ได้ต้นหนึ่งอยู่พี่ครับพี่น้อง พี่
โอ้
อยู่ตัวเดียว นี่ยังดิ้นอยู่ เก็บเพิ่นรุดแน่ละ <laughs> สิแม่นห้อยนกซับเพิ่นละนี่นี่ครับพี่น้อง
ตัวเนี้ยกระตุ้ย
เอาเหมือดยัง ไปหาใหม่แล้วหาพออีก
เมื่อเลยจ้ะ ไปลุยกันตัวความมือนี้จะได้ยังแน่เนาะ
นี่ครับ
นี่หัวกหนึ่ง
เอาน้ำใส่ไว้ก่อนครับเดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อหมก
แม่นเดี๋ยวมกหนึ่ง
ตักน้ำมามาเห็นก็เลยตักน้ำมาไว้เลยอ่ะ ไปลุ้นกันต่อจ้ะหลังนี่ก่อน เป็นกบอยู่ทั้งเทิง
เมียน บ่ทันอันนี้หรอก
เกือบบ่รอด
<laughs> นี่ โอ้ย เป็นไดได้บ่
ใส่การบ่ได้
<laughs>
บ่ทันการเกือบ เสียหลายค่ะพี่น้องตุยเยอะมากเลย
มึงเหรอ
เนาะ อันแน่เพิ่นอยู่ใน
มึงโอ้ย
ห้อยป่านั่นดิอุ้ย
มาบ่ทันอุ้ย
มาบ่ทัน โอ้ยเนาะ <laughs> ป่าบอกหลายหนึ่ง
มึง
โอ้ยเสียเบิดเลย
หอย
เอาพี่น้องขอป้าละพ่อกบจ้า
นี่ดุดลงนี่เลยนี่
ให้จับเลย
ตัวบอกไงเลย โอ้ยปาด
นะ
โอ้
<laughs> กบหรือเขียด
ย กบนั่น
โอ้ย
กบนั่น
<laughs> กบปอกกบนำเขาตัวหนึ่งอุ้ยเป็นแต่อยากหัวแท้
โอ้ยบ่แม่นออกละติ
มันออกได้บ่ออกบ่ได้ดอก
มันดิ กบได้นั่นบ่แม่นเขียด
เออ <laughs> โอ้ยพอป้ากับป้า
โอ้ย มึง
เกือบสิไปทางเขาแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยว เคลียร์เบิ่งอีกก่อนเนาะหม่องใดโล่งๆลังหาเพิ่นยังเหลืออยู่ไหมคะ เอ้ยพี่น้อง ปลาข่อนของแท้
บื้นหาน้ำ
เพราะบืนหาน้ำน้ำมันลงเร็วเนาะ
เมียน
ลงบ่ทันตินี่
ล่มน้ำล่มก็ ล่มแหงเร็วเด้
แม่น โอ้ยเสียดายแห้งหลายแห้งค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่น
บ่ได้ทายดอกมันตุ้ยหมด
มันตุยหมดแล้ว โอ้ยเสียดายเสียดายได้ข่อนบวกเดียวหนึ่งเนาะ
แม่น
โอ้ เอาตัวที่เพิ่นยังดีนอยู่จ้ะที่เคลียร์หานี่พ่อกบอีกแล้วจ้า กบไงเหรอ หรอ <laughs> เฮ้ย ใส่ดู ตัวใหญ่บ่
ไม่รู้
กบใหญ่แถวนี้
ไงแหลกครับพี่น้อง
ไงแรกแหงหมานจ้ะไงดินทราย
อุ้ยนั่นดิ
อุ้ยนั่นดิ อย่าไป
อุ้ยอุ้ยเห็นนาน
นั่นดินะ
อุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่
อุ้ยค่อยขอจับได้บ่
อุ้ย บ่
<laughs> เอามือเจ้าออก
เอ้า
ปาดพี่น้อง
อุ้ยพี่น้อง เอา
โตงามจ้า เคี้ยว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  โอ
นี่
้จับเลย
ใหญ่ๆเลย
อุ้ยตัวใหญ่ตัวละ
อุ้ย
จับดีๆจับดีๆ
จับเอวบ่ได้จับเอวบ่ได้
จับดีๆ
ปึ๊บ โอ
ปาด้ โอ
นี่
้ อุ้ยพี่น้องกบโตงามจ้าอุ้ยหมานหมานบาสวีทหมานกบสองตัวละ
สอง
ตัวแหลกซ้ำเขียดนี่ <laughs> เอาป้าไว้ในรถเด้อจ้าพี่น้อง
หมอลงมานำดอก
จ้า เปิดดีๆเปิดดีๆ
ยาก
หัดสองเสียนเอง
นะเอา
ปาด อ้าวหมาล่ะค่ะพี่น้องอุ้ยตัวใหญ่ตัวงามอยู่เขาเมาอยู่ไป
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
สิพออีกอยู่ดอกเด้อตัวนี้แม่นบ่
บ่
<laughs> อ้าวแสดงว่ามีกบจ้ะเฮาก็เลาะไปทัวเนาะ อันนั้นหยังล่ะ หยังล่ะ หาต่อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิหาซอยกันเนาะจ้ะเจอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเร็วๆ <laughs> ก็ปากแตกเลยอุ้ยครูคอยเด้
ฮะ
<laughs> ครูเดี๋ยวคอยไปเอาครูก่อน
เอาเลยจับ
<laughs> จับก่อนนะ
เลย เนียน
นี่อุ้ยหน้าอย่างใหญ่
เอา นะ
หน้าอย่างสวย เกาะดังปวกบัดนึง้
โอ ยโอ้ย นี่บัง
เอามันจ้ะ พี่น้อง จะว่างมให้คอยบ่นะ
นี่ไงสองมาแล้ว
ป้า
เงี้ยวพร้อม
นี่ เกาะปากออกเลย เวอะ อ้าวกบทางผีวิติโต้เหลืองเหลือง <laughs> น
นี่เอาคนละเต็มแล้ว
ี่ อ่ะ คนละแต้มจะได้เจ้าได้ เขียดอีหมูหน่อยมาตัวหนึ่งอยู่
วะ
กบเขียดอีหมูเจ้านะ
ตอนนั้นบ่นับ
นา
ซ้ำเขียด
<laughs> อุ้ยพอจนได้เลย
แม่น
ปฏิพอง่ายๆ
ห้อยเพิ่นซ้ำพามือนี่พี่น้อง
เวอะบัดนึง
นี่เอา
มาแล้วมาแล้ว เห็นแต่เอิด อันใดล่ะ นะ เอ๊ะ บ่ได้พ้อกบมาโดนล่ะพี่น้อง อะ แต้มที่สี่เป็นบ่
แม่น
อุ้ยนั่งป๊อกป๊อกป๊อกเลยนะ
แม่น
เดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะ ขออวยก่อน
นี่สงสัยหนาอยู่พี่
เอาป๊อกป๊อกป๊อก
จับมาเถอะพุทธ
โอ้โห อยากจับจังเลยอ่ะ
ไม่จับนะ
โอ้ หนางาม เอามือออก
เดี๋ยว
ปาดพี่น้องสวยๆเลยจ้ะเอาเปิดอีก อู้ตัวใหญ่
นี่
อุ้ยทั้งใหญ่ทั้งสวยทั้งงาม
ปีดเลยเห็ดปีดเลย
จับเลย
นี่ปั๊บ
ปั๊บ
ปุ๊บ
อุ้ย โอ้หมาน พี่น้องเอ้ย
หมานทั้งกบแล้ววันนี้
มื้อนี้หมานป้าหมานกบจ้ะ บ่คิดว่า <laughs> สิได้มาพ้อกบไงอีกเด้อ
เนาะ
นำหาจนว่า
มาหาหอยมาหาหอยหาป้าเด้อพี่น้องหากบแต่ว่าพอกบเอากบพอป้าเอาป้า
มื้อนี้มาเช้าเลยกับเปิดมาเลยกับมาพ้อป้าเลยเนาะ
เงี้ย
พ้อกบหน่อยตัวหนึ่ง ไปเรื่อยๆจ้ะมื้อนี้สิหมานซ้ำใดเนาะ โอ้มื้อนี้ก็หมานคักแล้วเนาะ กบเท่าใดล่ะ
กบสี่
กบสี่ ป้าหนึ่งบวก
ป้าหนึ่งขอน
สุดยอดจ้า พ้อกบคือบ่พ้อคือจังว่าขันแม่นบ่พันวะ ไหน หายไปปาก แม่นแล้วเนาะขวยหน่อย
แม่นบ่ แต่หอยเพิ่นมา
เคาะยัง
เนี่ย
มีอยู่นะ
แม่นบ่
อาจจะแม่นเอ้าเดี๋ยวก่อนเด้อ
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อยู่บ่
อยู่นะ อยู่เห็นตาแล้ว
นะ
เออ
อุ้ยแม่นเสย
แม่นจ้ะ
โอ้
เห็นหอยไถแม่นบ่
แม่น
โอ้
โอ้ นี่แน่
เขาพ้อกบ
นี่
งานละ10ละ20
อุ้ยนั่นเหียลงเมิดเลย
โอ้ย เอ้า
นี่
พ้อกบงานละโตไว้เดี๋ยวมันบ่จ๋ามันบ่โฟกัสกล้องนี่
เอาดีๆเด้อมือกล้องมื้อนี้ บุ้ย
นี่
ลักจับเสยโอ้
เอามัน ขัดเขียวเอา
โอ้ยขัดเขียว
ก็มาพ้อเนาะก็พ้อกบตัวเดียวดึง
โอ้ยนี่หอยนี่เห็นหอยมันนี่เล่นขึ้นมานี่เลยนำ
หอยเพิ่นก็เปิดไปได้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เขาพ้อกบตอมไป10ไปสาวเฮา
แม่น
พ้องานละโต
บ่ต้องอะไร นี่หาโต นี่ละของแท้
โอ้ย
พาพี่น้องกลับบ้านครับบัดนี้
สมควรแก่เวลาละค่ะ
แม่น
แต่จำได้จำนั่นเพราะว่าเขาออกสวย
ไผ น่ะ
นี่ กบได้
กบได้สี่โต
สี่ แม่นบ่สี่โตเนาะ
เขียดน้อยโตหนึ่ง
เขาได้สี่หาโตก็กบเขียดอีโมเจ้านั่นแหละ
<laughs> นะ <laughs> โอ้หาโต
วันนี้สากาลิกาขอกบโตเดียวขอรอจ้ะพี่น้อง
ไหนป้า
เขาก็ไปสำรวจเส้นทางใหม่อยู่เนาะนี่ป่าหลายเติบอยู่จ้ะ
นี่ป้าของเฮาโอ้หลายอยู่พี่น้อง
โอ้เสียดายไปบ่ทันเนาะ
แมน
มันแห้งหมด
อุ้ยอุ้ยตกแล้วนั่น
เดี๋ยวสร้าง
เอาเทใส่นั่นนะ
เทก่อน เทใส่เลยว่ะ
นั่นเฮียมดลงสะอาจารย์
ว่าจะเอาไปล้าง ไอ้หยังดอกเนาะ
เอาเอาเอาตุงตุยตุงตุย โอ้ย ตีของแห้งแม่เออนั่น
อุ้ยเสือข่อยเปื้อนเลยน่ะ
นั่น เสื้อลูกได้นั่น
เสือกระโดนดาบ เสือให้มันหนาวเนาะ
เอาลงไปล้าง
นี่มาเบิ่งผลงาน สรุปโอ้หมานอยู่เด้อจ้านี่
โอ้ หมานกบป้าครับพี่น้อง
ได้หลายอยู่
ไป จุ่มไปจุ่ม คนอย่าลงน้ำเลย <laughs> มา
โอ
โอ้้พี่น้องมาขึ้นมา บ่ลงไปน้ำดอกยันมื่น
นี่จ้า
นี่ความหมานของเขา
มือนี่ ทั้งกบทั้งปลาเนาะ
แม่น
แต่ปลาบวกหนึ่งกับกบ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้ละจ้ะอู้เห็นบ่สัตว์บ่
เห็น
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สากนิกากับเอาซีลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
อู้ สวัสดีครับ
ลองไปโซนใหม่เบิ่งพอกบอยู่จ้ะแต่พองานละโต้
แมน หอยพอท่านพ่อ
เปลี่ยนโซนเปลี่ยนทิศทาง
ขันหอยนี่ไปโซนเก่ากับสิพ่ออยู่พี่น้อง
เบิ่ง
หอย
ไปมื้อหน้าสิมานซำใดเนาะมื้อนี้ก็ไปสายแหน่จักหน่อย
แมน ไปครับ
หนาวก็หนาว
โอ้ยหนาว
หนาวเดินเลยออกสายแหน่
หนาวแห้งพี่น้องจนได้สุมไฟผิงครับมื้อเช้า
เชื่อบ่สูงสิ
แมนสุกเทื่อบ่สุม